สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเรียนกีตาร์ในวันที่หกนะครับวันนี้เราจะเรียนคอร์ด F major นะครับอขออธิบายนิดนึงเวลาเราฝึกเล่นดนตรีเนี่ยส่วนมากเครื่องอื่นๆเนี่ยหรือเล่นดนตรีทั่วๆไปเนี่ยเขาจะหัดเริ่มจากคีย์ C เนื่องจากคีย์ C เนี่ยไม่มี sharp ไม่มีแฟลต กีตาร์ก็เช่นเดียวกันทีเนี้ยคอร์ดพื้นฐานในคีย์ C major คอร์ดหนึ่งนะครับก็คือคอร์ด F แล้วบังเอิญว่าคอร์ด F บนกีตาร์เนี่ยมันจะต้องใช้ ความพยายามในการฝึกฝนนิดนึงนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องบาร์คอร์ดนะครับคือเอาพูดง่ายๆก็คือการฝึกเริ่มเริ่มเริ่มต้นเล่นกีตาร์เนี่ยของยากมาอยู่ตอนต้นนะครับ อันหนึ่งก็คือคอร์ด F major นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าสมมุติว่าถ้าเราผ่านจุดนี้มาแล้วเนี่ยการเล่นกีตาร์ก็จะเหมือนเหมือนผ่าน step แรกแหละอันต่อไปก็จะไม่ค่อยยากแล้วนะครับส่วนมากคนที่จะท้อถอยในการฝึกกีตาร์ก็เนื่องจากมาเจอคอร์ด F major เนี่ยพวกตระกูลบาร์คอร์ดทั้งหลายตอนเริ่มต้นนะบางทีฝึกด้วยตัวเองแล้วไม่รู้วิธีเนี่ยก็อาจจะหยุดฝึกแล้วก็เล่นไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับตอนนี้เราจะมาฝึกคอร์ดเนี้ย F major กันนะครับมีวิธีการฝึก F major ยังไงนะครับแล้วทำให้คล่องแคล่วยังไงโอเคแล้วก็ ไปดูกันในวิดีโอได้เลยครับครับที่ผมพูดไปสักครู่นี้นะครับก็คือคอร์ด F หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นะโอเคนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ฟอร์มเต็มของ F นะครับคือเป็นแบบนี้นะครับเบื้องต้น แต่ณตอนนี้ผมจะให้ฝึกอย่างนี้ก่อนนะครับ pattern นี้โอเควิธีการก็คือใช้นิ้วชี้ทาบเล่นสองเส้นนะครับฉะนั้นข้อมือเราอาจจะต้องงอนิดนึงนะครับอ่าอันนี้ต้องฝึกเนี่ยลองกดไปแล้วแล้วลองหัดดีดสองเส้นนี้ให้ได้ นะครับ เนื่องจากตอนแรกเราใช้หัวนิ้วกดนะครับตอนนี้มีช่วงของท้องนิ้วหรือว่าโคนนิ้วมากดด้วยนะครับนี่เป็นอย่างนี้ลองทาบปุ๊บนิ้วโป้งวางไว้ประมาณเฟสที่สองนิ้วชี้วางแล้วกดนะครับ ตอนแรกๆนิ้วมันอาจจะไม่งออย่างนี้มันอาจจะบาไม่ได้ต้องออกแรงนิดนึงเหมือนยิมนาสติกอะครับ อ่าแล้วก็ลองดีดดู นะครับ โอเค ต่อมาครับเพิ่มนิ้วกลางเลยครับ นะครับเพิ่มนิ้วกลางไป เสร็จแล้วเพิ่มนิ้วนางไปที่เฟสที่สามสายที่สี่นะครับ โอเคนี่คือคอร์ด F major นะครับฝึกอีกทีนึง นะครับ โอเค ขั้นตอนนี้อาจจะอาจจะไม่ได้ใช้เวลาภายในวันสองวันในการฝึกนะครับ เพราะเป็นเรื่องของ physical ของนิ้วมือเราเองอาจจะ สองอาทิตย์สามอาทิตย์หนึ่งเดือนสองเดือน เป็นเรื่องปกตินะครับ อย่าเพิ่งถอดใจในการฝึกฟอร์มคอร์ด F major นะครับผมโอเค ทีนี้เนี่ยพอไล่ F major เวลาเราเลื่อนมือมาก็ได้คอร์ด G major อีกฟอร์มหนึ่งละ นะครับ แล้วก็คอร์ด F นะครับ ใครทำได้แล้วอาจจะเริ่มตรงนี้เลยก็ได้นะครับ F major นี่นะครับ พอเป็นฟอร์มเนี้ยตำแหน่งที่กดสายหนึ่งสายสองก็จะเป็นโคนนิ้ว ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนิ้วมือเราจะนุ่ม โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยทำบ่อยๆนะครับ ให้ให้ตรงนี้มันแข็งขึ้นนิดนึง แล้วก็กำลังนิ้วโป้งที่บีบเข้าไปเนี่ยมันดีขึ้นด้วย ได้ฟอร์มนี้ปุ๊บบีบโคนนิ้วนะครับ ด้วยโคนนิ้วชี้กับนิ้วโป้ง อ่า เท่านั้นเอง โอเค แต่ตอนนี้เอาอย่างนี้ก่อน นะครับ อ่าผมจะให้เล่นคอร์ด C กับคอร์ด F สลับไปสลับมานะครับ ด้วย pattern เบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม นะครับ ตอนก่อนเริ่มเล่นเช็คดูดีๆนะครับ ตรงเว้าของกีตาร์วางไว้ตรงขาของเรา มือมาล็อก ล็อกหมายถึงว่าเวลาเราปล่อยมือซ้ายนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ปล่อยมือซ้ายกีตาร์จะไม่ขยับนะครับ ถ้าใคร นะ ถ้าใครพอปล่อยมือซ้ายปุ๊บกีตาร์ร่วงอย่างนี้ อันนี้ไม่ไม่ดีนะครับ เราจะเราจะจับคอกีตาร์ได้ไม่ถนัดมากนะเนี่ยพอผมปล่อยมือซ้ายล็อกไว้เลย นะกีตาร์จะตัวเล็กตัวใหญ่เหมือนกันหมดเห็นไหมเหมือนเราล็อกไว้ เอาแขนแล้วก็ตัวกีตาร์เนี่ยหนีบกับลำตัวไว้นะครับผม โอเค ลองดูตัวอย่างกันเลยครับ โอเค ดูตัวอย่างแบบฝึกหัดนะครับผม เริ่มต้นด้วยคอร์ด C แล้วมา F นะครับ นี่ เปลี่ยนกลับไป C ครับ F นะครับ จังหวะการเปลี่ยนนะครับ one two three four แล้วผ่อนผ่อนนิ้วยกแล้วก็กดทุกนิ้วพร้อมกัน โอเคไหมครับ ทำอย่างเงี้ยสักสี่เที่ยวนะ one ยกกด C F C F C F นะ โอเคนะครับ ตรงนี้ฝึกเยอะๆเลยนะครับเชื่อผมฝึกเยอะๆเลยพอพอจับได้แล้วเนี่ยมันจะสบายแล้วเล่นคอร์ดทาบได้บาร์คอร์ดได้เราจะเล่นคอร์ดอื่นๆได้อีกเพียบเลยนะครับอ่ะนะสำหรับการบ้านของวันที่หกนะครับเราจะเล่นทางเดินคอร์ดนี้ครับผม C A minor F G เซเว่น นะครับ เป็นทางเดินคอร์ดและก็แบบฝึกหัดที่มือกีตาร์พูดได้เลยครับส่วนใหญ่ต้องเคยผ่านอันนี้มาบ้างแล้วตอนหัดเล่นกีตาร์ใหม่ๆนะครับผมโอเคคอร์ด C ลองไปดูในโพสต์เก่าดู อ่าสอนไปแล้วนะครับ A minor ก็เช่นเดียวกัน โอเคไหมเพิ่มเติมด้วยคอร์ด F แล้วก็ G เซเว่น นะครับ เล่นช้าๆตั้งใจฟังทุกโน้ตที่เราดีดนะครับเราจะเล่นทางเดินคอร์ดนี้ด้วย pattern มือขวาเบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม โอเคนะครับดูตัวอย่างได้เลยครับ อ่าโอเคลองไปฝึกเป็นการบ้านดูนะครับคอร์ด C ดีดเบสที่สายห้า A minor เบสที่สายหก คอร์ด F นะครับจากฟอร์มนี้ดีดเบสที่สายสี่แล้วก็ G เซเว่น ดีดเบสที่สายหก ครับผมลองไปฝึกกันดูครับ